อ่ะมาครับทุกท่านครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของ ผู้พันก๊อบนะครับ <laughs> ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยเพื่อนๆครับ มาเดี๋ยวมาดูกลุ่ม Lucky Time กันหน่อยนะครับกลุ่ม Lucky Time นะครับเป็นกลุ่มที่เอาไว้แจ้งเกมเพื่อนๆครับแล้วก็ลักษณะประมาณนี้นะครับก็มีการรีวิวให้ดูด้วยนะจ๊ะว่ามี เกมไหนที่มันแตกเกมไหนที่มันไม่แตกเพื่อนๆครับนะ เล่นจริงจากสมาชิกในกลุ่มนะครับใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะอย่าลืมไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับก็เมื่อสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับเราไปเคียวพัตรามานะครับเราทุน 3,000 นะเราได้มา 5,500 นะครับ ไม่ต้องกลัวเพื่อนครับแต่เกมไหนไม่ว่าแต่ต้องมาจัดแปะครับ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าเกมแปะจะ ยังเฮ่อีกไหมกับเราอะนะ <laughs> หลายวันแล้วนะครับผมไม่ได้แตกแปะมาเลยนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามอย่างใดนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวพูดไม่จบ นี่ครับ 5,532 บาทนะครับจากเกม Secret of Cleopatra นะครับมาต่อกันที่อาแปะ Caishen Wins นะครับ มา ลองเอา สูตรลุงมาใช้หน่อยแล้วกัน สูตรลุงก็ auto 30แล้วค่อยซื้อฟรีสปินนะครับไม่รู้จะใช้ได้ผลไหมนะครับเกมนี้นะ <laughs> ไปครับอันดับแรกเลยเราต้อง เล่นให้โปรแกรมมัน run ไปก่อนเพื่อนๆครับนะให้ระบบมันร้อนๆ นะครับต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เขาปุ๊บแตกปั๊บก็ปั๊บปั๊บแตกปุ๊บปุ๊บยากหน่อยตอนนี้ เฮ้ยไปทัสโอ้โหสวยมาก เอาเข้าฟรีเดี๋ยวเพื่อน หมดสิทธิ์ แปลบอกหมดสิทธิ์ เมื่อวานคนอื่นได้แปะกันเยอะแยะเลยวะทำไมกูเสียวะ เนาะ ว่าจริงนะครับใครที่ไม่ได้ดูคลิปก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ของเกมอาแปะนะครับก็ถ้าอยากรู้ว่าดูยังไงก็คลิกที่โลโก้รูปของผมนะครับที่ชื่อผู้พันก๊อบ Official v2 นะครับกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอกับวิดีโอเยอะแยะมากมายเพื่อนๆครับก็เลือกดูได้ตามสบายตามใจชอบเลย สงสัยใช่ไหม สงสัยว่ากูกินอะไรใช่ไหม น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า ไปต่อนะครับอีก12หมุน เฮ้ยลืมกดเทอร์โบอ่ะ10ไม่มา อาจ้ะ เฮ้ยคิวฉับคิวชาบ สวย <laughs> ซื้อเบ็ดนี้เลยครับ250 บาทนะครับสำหรับเกียวแปะนะไม่แพงเท่าเคียวพัตตานะครับเคียวพัตตานี่ซื้อ375 บาทเลยเนาะ เอาดีเอาดีเอาดี ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ ไม่ตันไม่เลิก ไม่ตันไม่เลิกครับทุกคนครับ มา ยา ทีเดียวครับทีเดียว <laughs> ไปด้านบนต่อด้านบนต่อ ด้านบนต่อ นี่แน่นี่แน่ อีกทีหนึ่ง โอ้โหได้อยู่ครับก็ไม้แรกอะนะ <laughs> ไม้แรกอาจจะหมุนง่ายหน่อยครับเดี๋ยวพอหลังๆอ่ะจะน่ากลัวหน่อยนะครับสำหรับเกมมาแปะนะอีกอย่างหนึ่งคือเราเล่น bet ต่ำเห็นไหม bet แค่5 บาทเท่านั้นเองนะครับ อะไรมันก็จะง่ายไปหมดแต่มันจ่ายไม่จ่ายนี่มันอีกเรื่องนึงนะครับ สวย18แล้วครับขออีกทีเดียวเพื่อนๆครับจะได้20คูณ20ไอ้สัสเลย หมุนสุดท้าย โอ้โห ยังไม่ตันทุกคนครับยังไม่ตัน เอาดิ ไม่ตันไม่เลิกครับบอกเลยไม่ตันไม่เลิก เพิ่มไปเลย เอาทีละ500ดีกว่าทุนเยอะ โอ้ยมันคำนวณกูสักครั้ง มาไม่ตันไม่เลิกครับ ไม่ตันไม่เลิก ล่างตันแต่บนไม่ค่อยจะตันนะครับ โอ้ย ได้อยู่ครับทุกคนครับมาต่อ โอ้ยก็ยังได้อยู่ครับไปเปลี่ยนก่อนไปด้านบนก่อนครับ จ้ะยังได้อยู่ครับไปต่อไปต่อ เอาดีไม่ตันไม่เลิก ไม่ตันไม่เลิกไม่ตันไม่เลิกอย่างน้อยก็ต้องได้20คูณ20มา14เลยครับด้านบนด้านล่างต่อให้ถึง20ก่อน <laughs> ไม่ทันไปเลย ไม่ทันไปเลย เอาดิอีกทีหนึ่งครบ20แล้ว ครบแล้วครบแล้วไปด้านบนต่อครับ ไอ้ยะ16แล้วครับ เอา48 10 18,000ครับ หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายช่วยกันลุ้นทุกคนครับอย่าให้มึงตกนะโอ้เรียบร้อยครับ20คูณ20เบ็ด10 บาท มาดู เค ได้อยู่ ป๊าบลูกเคอีกแล้วอ่ะ <laughs> ขอเอหน่อยช่องแรกครับเพื่อนๆครับ สวยมากครับ สวยครับ290โอ้โห โอ้ยหมุนเยอะนะครับหมุนเยอะไม่มีความหมายเลยดูเด็ หมุนแบบไม่จ่ายเลยนะ อีก4หมุนครับ โอ้โห มันได้แค่630เหรอ630เลยขออีกนิดนึง โอ้โหแม่งเอ้ยอุตส่าห์หมุนเสียวเกือบตายเพื่อนครับ ได้แค่750 บาทเท่านั้น เบ็ด10ด้วยนะดูดิ ต่อครับ มาแล้วครับหายนะ หลุมดำ โอ้ยหมุนยาวอีกแล้วทุกคนครับ เหมือนเดิม แต่เริ่มไม่น่ารักอีกแล้วทุกคนครับ อุ๊ย กบ กบ เอ้ย โอ้ย ซื้อสิครับ หมด30รอบก็ต้องซื้อ เห็นไหมแรกๆมันก็หมุนดีนะพอหลังๆมันเริ่มตกดำนะครับ เอ้ยอะไรวะแปะ มา เนี่ยเล่นไป รู้เลยนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะครับสำหรับเกม แบบนี้นะเกมสล็อตอะนะ คือบางคนก็ได้บางคนก็เสียนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเกมจ่ายทุกคนนี่กูบอกเลย ชิบหายวายวอดอะ <laughs> โอ้โห แล้วยิ่งหมุนเยอะยิ่งไม่มีคำนวณอ่ะเพื่อนๆครับ อุ้ย210 บาท โอเคมาครับทุกคนครับเอ้ยประทัดโอเคได้อยู่ครับ นี่แน่ หมุนสุดท้าย อีกขอคำนวณต่อหน่อย ดูดิครับโอ้โหมึงตกอะไรมาก็ได้ <laughs> แม่มึงก็เสียตก ไอ้ยะ เนี่ย เห็นไหม ต่อหมดเลยนะครับมีเจ มีประทัด มีซองแดงนะครับ มีอะไรอีก แล้วดูมันตกมานะครับกบ2 10 1โอ้โคตรเครียดเลย ไปเบ็ด20ครับอัพหน่อยอัพหน่อย ไม่ต้องหมุนเยอะแล้วนะครับ เราเริ่มขึ้นเบ็ดสูงไปแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อน ฉาบแตกเป็นวายครับดอกนี้สวยมาก ดอกนี้แหม่ได้448 บาท ยังได้อยู่ครับ เออ ได้กำไร100 เดียวครับ ไม่ดีเลยนะกระเปะไม่รู้ทำไมนะครับแต่เราก็ถอดใจไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห รู้ทั้งรู้นะครับรู้ทั้งรู้ว่าเรา เล่นแล้วเราเสียนะแต่เราก็ยังเล่นนะครับสำหรับแปะไม่รู้เป็นอะไร มา ต่อครับ พอแล้วหยุดได้แล้ว โอเคผ่านครับ <coughs> มา ลุ้นกันทุกคนครับมาเลยลูกทัดก่อนเลย432 บาทครับ คอมเลนว่ะ คอมเลน มาหน่อยลูกเอช่องแรก โอ้ไม่ตกเลยนะครับ มาโอ้โหแม่งอุ้ย โอ้ประทัดเตะว่าดอกนี้432 บาทไล่ต่อไหม ไล่ลูกกบอ่ะช่องแรกลูกกบแม่งทีแบบนี้มันไม่ตกนะครับไอตัว แพงๆ ลูกกบสีทองนี่ครับ โอ้โหแม่งถ้าตกมานะมึงเอ้ย เนี่ย 5-6 ตัวเนี่ยผมว่าได้ประมาณโอ้ลูกนี้ 1,728 บาทครับ โอ้โหแม่งเอ้ย ลุ้นตั้งนานนะครับใช้เวลาไปประมาณเกือบ20 นาทีอีกแล้วนะครับ เฮ้ยตอนนี้ต้องลากยาวๆหน่อยทุกคนครับ แม่ กว่าจะแตกนะครับ ดูเวลาแล้วกันนะครับตอนนี้มัน 16-17 นาทีแล้ว อ่ะก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับเกมมาแปะนะครับวันนี้ได้มานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเราเริ่มต้นทุนที่ 3,000 นะครับกับเกมคลีโอพัตรานะครับก็มาต่อกันที่แปะนะครับต่อยอดมาได้มา 8,339 บาทนะครับเดี๋ยวจะดูว่า จะไปกันไหนอีกบ้างนะครับเดี๋ยวไปคอยติดตามคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับแปะนะครับก็ขอ พอแค่นี้ดีกว่านะครับโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบไม่รอด <laughs> นะก็ฝากกันกด subscribe ด้วยนะครับกดแจ้งเตือนให้กับช่องผมนะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนักกีฬานะอย่าลืมไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้พอไว้แค่นี้ไปเลยครับทุกท่านครับสวัสดีครับ